สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป เงาต้มยำต้มยำเส้นด้องแดง พี่น้องจ๋ามาเด้อน้ำแม่เฮ็ดเองได้เส้นด้องแดงนี่ต้มยำกุ้งเส้นด้องแดงนะ เฮ็ดแล้วสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง ด้องแดงซุป my friend ก้มก้มก้ม enjoy me อยู่สวน Nang Mew ด้วยนี่งามบ่ งามบ่ อันผักแป้น ใบใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้อง เบิ่งดูนี่มันกำลังขึ้น ใบผักแป้นเบิ่งดู ผิดแผน อันอะ มีโนผิดแผน เพราะว่า ลูกชายน่ะสิว่าโมมันสิมานอนนำนั่นล่ะค่ะ เขามานอนนำอีดี โอ้ยหากแต่ว่าเพิ่นมีหมู่มาอยู่ค่ะ บ่กล้าเฮ็ดหยังเขาดอกย้านเขา มาเด้อ กินได้เด้นี่บ่บ่ว่ายากดอก ตอนแรกนั่น ว่าสิตำเส้นด้องแดงค่ะ บ่ได้ตำพี่น้อง เพราะว่าอิหยังว่าเจ้ น้องแม่ข้าแต่โยงหันไปหันมาเอ้ามันค่ำแล้ว อ่ะ ใส่เห็ดนางรมนำ อืม กุ้ง เอาขี้ออกก็ได้นั่นแม่เจาะหมองนี่เห็นไหม เจาะแล้วก็ดึงจวดจวดเลย แซ่บ แซ่บเลยล่ะพี่น้อง บ่คิดว่าสิสิเจ้าของสิเก่งปานนี้เด้ ใบมะกรูด อืม สดกวกๆเนาะ โอ้จะแม่นเด้อบัดนี้เข้าที่เข้าทางขนาดเลยมื้อนี้ เห็นไหม ไปเก็บผักมาเรียบร้อยผักที่สวนน่ะ ใบใหญ่เลยนะเห็นไหม เฮ็ดอันผัดไทยเนาะ ผัดไทยกุ้งสด สะระแหน่ เบิ่งยอดสะระแหน่เนี่ยอวบๆนี่ เก็บอยู่ในสวนน่ะ งามงามเลยพี่น้องจ๋าเห็นปะ ว่าสิกิน ว่าสิกินส้มตำแซ่บๆมันเลยได้มาเป็นเมนูนี่ก็เลย เออสร้างต่อมื้ออื่นค่อยว่ากันเนาะพี่น้องจ๋า มาพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิเฮ็ดบ่ยาวเด้อเฮ็ดสั้นๆเพราะว่าหมู่เพิ่นมานะ หมู่ลูกชายมา ถ้าเป็นเส้นข้าวเปียกก็ได้ อืม โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิยาวคักๆได้อบัดนี้เด้อ ฟ้าวกินได้เนี่ยเขาสิมา น้องแม่เลิกงานมาเนาะ ก็ฟ้าวมาเฮ็ดนำ เฮ็ดด้องแด้งแล้ว ก็ต้มยำเลย ว่าสิตำสมยันเขาหมิ่นคักกลัวกลัวต้มยำเนาะ อยากอายเขา ว่าแม่นหยังหรอก เหลื่อมตาบ่มันมันแจ้งผลเนาะพี่น้อง อืม คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าแซ่บๆต้มยำกุ้งดอกเส้นด้องแดง หลักๆเลยคิดถึงเด้อค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย